กับเธอที่ต้องร่วงเกิ
อ๋อดำ
ว่าอะไร
น
ไม่เข้าใจไหนจะรถไหนจะเบียร์ไหนจะ
ต้องมาเผชิญความเป็นจริงที่ไม่สวยงาม
ก็เนีย
เธอเป็น
แฟนคลับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันพลาดพราวสดใส
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก ยังคาใจไม่เลิก
แต่ฉันมีแค่
นี่ถ้าเข้าไปชกชวน อายุเกินยังอ่ะอายุเกินเป็นสมัครหรือยัง
ใจ ที่แม้
พี่จะโหวตให้เต็มที่เลย
ทุ่มเทเท่าไรก็ยังไม่คู่คว
จะได้มีคนอุดรเป็นแชมป์บ้าง
ร มันไม่ใช่รักในนิยาย
อาก็เป็นแล้วนี่
คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริง ถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย
ได้ยินบ่อย
ที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันวัน ถ้าเจอคนในฝันเมื่อไร ไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันอยากบอกว่าฉันเข้าใจ
ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงห้าเพลงต่อเนื่องในชั่วโมงหน้าก็ให้นาไปอัดอัดเสียงให้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
ครับ จะได้เอามาเปิดในรายการด้วย เปิดแล้วก็เปิดเพลงนัด
เธอเป็นเหมือนแส
เป็น jingle เล็กๆอ๋อได้ได้
ง ดาว ที่ฉันพร่าง
ครับ
หมายความว่าไงให้นัดไปอัดช่วงที่เปิดเพลง
พราวและสดใส
เดี๋ยว
ครับผม
คุณมาก
อ๋อ
แต่
โอเค
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ฉันมี
อ๋อคือช่วงต้นชั่วโมง
ไม่แขน
แค่
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองไปถ่าย
ใจ แค่แม้ทุ่มเทเท่าไรก็ยังไม่คู่ควรมันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริง ถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย แค่สุขที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไม่วันวัน ถ้าเจอคนในฝันเมื่อไร
คงได้
ไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันอยากบอกว่าฉันเข้าใจ
คงได้ประมาณนาที ก็เป็นสิบ ไหม
อะไรนะ
เปิดได้ไหม
เปิดเลย
เพลง
ได้
เพลงนี้มันสามนาที
สองนาทีแล้วกันถ้างั้น
มันไม่ใช่รักในนิยาย
เอาเพลงนี้สองนาที
คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริงถ้าหากมันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย
แล้วแบบไหนแล้วเราเอาไป ชั่วโมงหน้า
แค่สุขที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันวัน เธอเจอคนในฝันเมื่อไร ไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากัน อยากบอกว่าฉันเข้าใจ
นั่นก็เป็น เอส เอ็ม เอส Hit Request ของเรานะครับ นิยายจาก โตโน่ เดอะสตาร์ หก นะครับ
แล้วก็กลับมาสู่ช่วงท้ายชั่วโมงแล้วนะครับ
ช่วงท้ายชั่วโมงแล้ว
ก็ต้องบอกว่าอย่าพลาดนะอย่าหมุนคลื่นไปไหนแล้วกันนะครับสำหรับช่วงหน้าอยู่กับ พี เจ Pluto แล้วก็ Nat เอ เอฟ สี่ ด้วยนะครับล้วงลึกนะฮะ พีเจ
โอ้โห
Pluto จะมาล้วงลึก
ล้วงลึกเลย
ล้วงลึก
ช่วงหน้า <laughs> จะลึกขนาดไหนก็รอฟังนะครับอย่าหมุนหมุนไปไหน
อาจจะมีตับแตกได้นะครับ
<laughs> ล้วงลึกตับแตก
แล้วก็ แล้วก็อยากจะดูภาพเหตุการณ์สดๆนะฮะก็เข้าไปได้นะ
โอ้ย
มีเว็บแคม
ครับ
พูดซะน่ากลัวเลยนะ
นะครับ
พิมพ์เลยครับ
ก็
เอ็มคอท ดอท เน็ตครับแล้วก็เลือกที่
พิมพ์เอ็มคอท ดอทเน็ต อ่า
เอ่อ radio นะครับแล้วก็เลือกที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ครับก็จะเห็นนัด เอ เอฟ ซี นะครับกำลังโบกมือ
ขยับเขยื้อนได้ครับ
สวัสดีทักทายคุณผู้ฟังอยู่นะครับตอนนี้ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
กระดุกกระดิกได้นะครับ
Hit Music Station นะครับ วันนี้เรานำเพลงที่ถูกเอาไป cover แล้วก็เป็น อีกจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเพราะดีนะ
ครับ
ก็อยากจะให้ลองฟังดูนะครับ ก่อนที่จะไปพบกับข่าวต้นชั่วโมง แล้วก็กลับมาพบกับ ห้า เพลงเพราะต่อเนื่อง แล้วก็สัมภาษณ์สดๆจาก Nat เอ เอฟ สี่ นะครับ
ครับ
ในชั่วโมงหน้ากับ พี เจ Pluto ครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็เราสองคนก็ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับลาไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
เก้าสิบเอ็ดจุดห้า Hit Music Station.
ไปอัดเลยนะไมค์สามที่โคตรดังเลย